สวัสดีค่ะ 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 น้องกระตั้วค่ะ น้องกระตั้ว ไม่ใช่น้องกระต่าย ไม่ใช่น้องกระต่าย กระต่ายเฉยๆ ไม่ใช่ค่ะ เอาละค่ะท่านผู้ชม วันนี้มีข่าวดีมาบอกนะคะ เนื่องจากว่าค่ายเพลงกะฉ่อนดอทคอม ของเรากำลังจะเปิดอัลบั้มใหม่ ยิ่งใหญ่กว่าเดิม โดยการร่วมมือของบอสใหญ่ใจดี นายห้างวิทย์ วัดอรุณ จับมือกับเสี่ยหนุ่ยมาฟรี เสียงดีบารมีสูง นั่นก็คือเจ้าของกาแฟโบราณ มังกรบิน เอาละค่ะท่านผู้ชม และตอนนี้เราก็ได้นางเอกมิวสิกในอัลบั้มชุดนี้แล้ว โอ้ย สวยค่ะท่านผู้ชม นมก็ใหญ่ แต่น้อยกว่ากับตัวนิดนึง <laughs> เพิ่งวางหูโทรศัพท์กันเมื่อกี้เนี่ย น้องเขากำลังจะไปสิงคโปร์ แต่รับปากเลย รับปากเลยว่าจะมาเล่นเป็นนางเอกมิวสิกให้ เอ้ย น่าดูน่าชม แต่ว่าค่ายของเราก็ยังต้องการอีกนะครับ ฝากถึงอีกคนหนึ่งก็แล้วกันนะ น้องหมายมิว น้องหมายมิว ที่อยู่ขอนแก่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาแปะอมแหนม นี่ที่ซาดิส อ้าว ในห้างดิฉันก็เป็นคนซาดิสค่ะ <laughs> ไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่นะคะ ถ้าเกิดว่าท่านมีของดี มีอะไรที่มันเจ๋งๆ แจ๋วๆ อยากจะให้เราชม อยากจะมาร่วมงานกับค่ายเพลงของเรา inbox มาเลยค่ะ inbox มาที่กระตั้วได้เลย เราคัดกรองเรียบร้อย เราก็จะติดต่อกลับไป หรือมีผลงานอะไร เอามาแปะที่หน้าเฟซของกระตั้วได้เลย มาไม่สงวนลิขสิทธิ์เต็มที่เลยค่ะ <laughs> แต่ระหว่างช่วงที่รออยู่นี้นะคะ ถ้าอยากจะดูเพลงที่กำลังฮอตฮิตดังเปรี้ยงป้างตอนนี้ เป็นใครไม่ได้ เพลงผมกลัวผี <laughs> ศิลปินชื่อเบิร์ด ดอกสะเดา ศิลปินหน้าผี ร้องเพลงผมกลัวผี โอ้ย หรือจะไปดูนี่ ไอเฮียคนนี้ <laughs> นี่ เปี๊ยกข้าวปุ้น ที่ทำให้กับค่ายเพลงของเราชุดแรกอะ แล้วก็ค่ายเพลงของเราสั่นคลอนไปนิดนึง ก็เข้าไปดูไปชมได้เลยนะคะ เอาละค่ะ ท่านผู้ชม อยากจะดูความสนุกสนานหรือว่าอะไรดีๆ ก็เข้าไปเลยค่ะ ที่ www.kachon.com อ้าว Socialcam เราก็มีค่ะ ที่ กะฉ่อน.com เช่นเดียวกัน YouTube เข้าไปเลยค่ะ ที่ช่องค่ายเพลง กะฉ่อนดอทคอม Facebook เล่นกันอยู่ทุกวัน ก็เข้าไปที่แฟนเพจของพวกเราค่ะ กะฉ่อนคลิปเด็ด สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ รออยู่นะคะ